ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปกู้เบ็ดกันต่อนะครับ หลังจากตกปลามา พลทำเบ็ดครับ <laughs> พลทำปลาก่อน วันนี้กินหมดเลยนะครับนี่ ไปเดี๋ยวเราค่อย เดินไปคลองกันนะครับ
แล้วก็
ไปกู้เบ็ด ตามมาครับ วันนี้เราจะมาดูเบ็ดที่เราปักไว้นะ จะได้ตัวหรือเปล่าไม่รู้นะครับ หมายตรงนี้ก็จะเป็นหมายชายคลอง ครับโหสองหัวเลย หมายสวยนะครับหมายสวย เราได้มาทำที่ ตกปลาเอาไว้เราได้ชะโดไปหลายตัวแล้วนะครับแต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายทำตอนนี้ ใกล้ถึงแล้วครับท่านผู้ชม ตามมาเลยครับ เอ๊ะ เบ็ดหายไปไหนวะน่ะ
หมายไม่ธรรมดานะครับตรงนี้
เอ๊ะไม่ใช่มันดึงเบ็ดไปแล้วหรือเนี่ย
ลงไปข้างล่างกัน ฟับ
ฮะ เรียบร้อยครับโอ้
แป๊บหนึ่ง รอด้วย
โห นี่ครับคุณผู้ชม เบ็ด ดีดไปทางนู้นเลยครับผม เอาละ เดี๋ยวเราต้องเอาตัวให้ได้ครับ โอ้ย
นาดว่าไงครับครั้งนี้ครั้งที่เท่าไหร่แล้ว
โอ้ย โอ้โห ตายแล้ว เนี่ยครับน่าจะขึ้นมาดิ้นเนี่ยครับเนี่ยตัวเบ็ดขึ้นมานี่เลย น่าจะใหญ่พอสมควรครับเราใช้ตัวเบ็ดขนาดนี้นะครับเนี่ย เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวต้องเจอกัน เดี๋ยวเจอกัน โอเคครับแค่นี้ก่อนครับ เชฟ
เป็นไงครับน้าอัด
แห้วครับตอนนี้ รู้สึก
กี่รอบ
โดนพิษ
กี่รอบแล้วครับ
ไม่รู้จักเห็ดครับ
ไปครับกลับบ้านกัน
สักวันเดี๋ยวเราจะต้องได้ตัวมาโชว์กันครับ
ไปครับ
มึงถ่ายแต่เขาก็ตลกกูไอ้เหี้ยมีดก็ไม่คม
ครับ
ถามทำไม ใส่สบายนางยัง ยัง สบายนางค่อยใส่สุดท้าย มีเครื่องยังมีเครื่องต้มยำยัง พร้อมพร้อมกินได้เลยไหมล่ะต้มแซ่บอ่ะ อ่ะเดี๋ยวซื้อเครื่องต้มยำมา จบแหมวันนี้กับข้าว โซฮอตอีกแล้ว
ปลาไหนพี่เอ หมักปลาโดยจันเอ
นี่นี่นี่
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วปั๊บปั๊บปั๊บ
นี่ไง นี่เอาแบบ
นี่วิธีถ่ายวิธีหมักเกลือที่ดีหักให้ตัวงอ รูดย้อนเกล็ด
มันจะได้ซึมเข้าเนื้อ
ใช่ นี่
จะได้เค็มยันเนื้อนะครับ
อันนี้ ช่วงสาระ
สาระล้วนๆ
สาระเอ
สาระเอ เอเหี้ย
พบกับช่วงสาระเอ ไปไปไป กับข้าววันนี้บูมบูมอีกแล้ว
สุดๆบอกเลย
ไหนพี่เอ จริงป่ะ โอ้โหถ่านร้อน
อย่าอย่าถ่ายอย่าถ่าย อย่าถ่ายอย่าถ่ายผิดอย่าถ่าย
โอ้โห จุดเตาโอ่งนี้แล้วความจริงมันน่าจะหมูอบซะหน่อยนะ
นะ
ผิดผิดอย่าถ่ายเขินเขาติดกูเขินเขาอย่าถ่าย
โย่
โอ้โหรูปใหญ่เลย
เฮ้ยมิ้นเออเนี่ยถ่ายตอนสี่ตัวนี้ด้วยเนี่ย
ลองมาดิ้นนั่นไง
อ๋อนั่นไง
นี่ไงโอ้โหเนี่ยผลของกันเนี่ยทุบปลาไม่ตายเนี่ยบาปชิบหาย
เออกูยอมรับบาปเอง
ไม่หอมใส่สองชุดแม่งหอมหรือแค่เครื่องเดียวพอ เอาเครื่องต้มยำแค่ชุดไง
ไปสี่ตัว
โอ้ย
โอ้ยดิ้นอย่างเลยเว้ย
เจ๊จะทำอะไรไหมต่อตอนเนี้ย คอยกลับปลาให้มันแห้งให้หน่อยนะอย่าให้มันสุกนะ ไว้ทอดพรุ่งนี้นี่
และฉันก็อาย เหมือนเธอ อืมกำลังหอม
ครับ สวัสดีครับอ่าสำหรับวันนี้ก็น่าจะ จบ อะไรวะ เอาใหม่มาใหม่
ไป
ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับ การติดตามการรับชมของท่านนะครับ ถ้า คลิปเราสนุกยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเราจะพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับ ขอบคุณมากครับ